ท่านผู้ชม ดีเจชื่อดังในลาวเคลมว่าเพลงดาวดวงเดือนเป็นเพลงของคนลาว โอ้โห ผมเห็นแล้วในโลกโซเชียลแชร์กันสนั่นเลย ผมก็เลยไปหาดูข้อมูลว่าดีเจคนนี้ชื่ออะไร ที่ไปที่มาคือยังไง ทำไมเขาพูดอย่างนี้ เขาไม่เคยดูเหรอ วิกิพีเดีย หรือว่ากูเกิล เข้าไปดูข้อมูลหน่อยดิ ความเป็นจริงเพลงนี้คือเพลงของใคร ใครเป็นคนแต่ง ผมไปดูมาแล้ว ผมก็ไปดูว่าดีเจคนนี้ชื่ออะไร ไปดูแล้ว ดีเจคนนี้ชื่อสอนดารา เป็นดีเจชื่อดังในประเทศลาว หรือว่าอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ แกรู้ไหมความเป็นจริงคืออะไร ผมจะให้ดูนะประวัติ ผมไปอ่านดูแล้ว ผมก็ไปดูกูเกิลหรือว่าวิกิพีเดีย ผมก็ไปหาดูหลายๆทางว่ามันตรงกันไหม ใครเป็นคนแต่ง ผมไปดูแล้วนี่ไง เมื่อก่อนเพลงนี้ชื่อว่าเพลงดาวดำเนินเกวียน ชื่อเพลงเมื่อก่อน แต่คนนิยมเรียกว่าเพลงดาวดวงเดือน ใครเป็นคนแต่ง พระราชโอรสองค์ที่ 41 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เป็นคนแต่ง โอ้โห คุณรู้ไหม ไม่ใช่ว่าคุณพูดมั่วอย่างนี้ ไม่มีหลักฐาน ไม่มีอะไรเลย ประวัติศาสตร์เขาก็มีอยู่ในวิกิพีเดีย หรือว่าอยู่ในกูเกิล เข้าไปดูดิ อย่าพูดมั่วอย่างนี้
ອັນມີກະແສເວົ້າເລື່ອງຂອງເພງລາວດວງເດືອນທີ່ຖືກເຄລມວ່າເປັນເພງຂອງເພື່ອນບ້ານ ວ່າເປັນເພງຂອງເຈົ້າຊາຍ ເຂົາເຈົ້າເປັນຜູ້ແຕ່ງ. ເອົາຄຳໃດມາເວົ້າເນາະ? ອັນນີ້ໂດຍສ່ວນຕົວເດີ້ ໂດຍສ່ວນຕົວທີ່ເປັນຄົນມັກຟັງເພງເນາະ ເນື້ອຮ້ອງທຳນອງເພງນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າເຖິງການອົກຫັກໃດໆເລີຍ ເວົ້າເຖິງຄົນກຳລັງ crazy in love ເນາະ ກຳລັງຫຼົງຮັກແຮງ ໂອ້ຍ ຫຍອກກັນ ລົມກັນຈົນຊອດແຈ້ງ ໄກ່ຂັນແລ້ວບໍ່ຢາກຈາກ ປະມານນີ້ນະ. ບໍ່ໄດ້ມີຄຳໃດທີ່ເປັນຄຳພາສາເພື່ອນບ້ານເລີຍ ມັນແມ່ນພາສາລາວລ່ອນໆ ແລະ ເປັນສຳນວນຂອງໄທວຽງຈັນອີກເນາະ ເປັນສຳນວນຂອງໄທວຽງຈັນໄດ໋ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນສຳນວນຂອງໄທໃຕ້ໄທເໜືອອີ່ຫຍັງ. ຄຳເວົ້າຄຳວ່ານີ້ສື່ສານເປັນພາສາລາວແທ້ໆເນາະ ພາສາລາວເດີມເຮົາແທ້ໆ ແລະ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ສະເພາະລາວດວງເດືອນ ທີ່ພວກເຮົາຫັ້ນໄດ້ຂຽນ ນັກປະພັນເພງສະໄໝແຕ່ກີ້ທີ່ເພິ່ນໄດ້ຂຽນອອກມາ ແລ້ວເພິ່ນກໍໃສ່ອັນນ່າ ພາສາເພງເນາະ ກຳກັບໄວ້ທາງໜ້າເລີຍ ບໍ່ໄດ້ມີລາຍເຊັນເດ້ເນາະ ບໍ່ໄດ້ມີລາຍເຊັນ ຫຼືວ່າບໍ່ມີນາມປາກາຄືຊຸມື້ນີ້ເນາະ ໃນການແຕ່ງເພງຫັ້ນນະ. ຄັນຊັ້ນນະ ເພິ່ນກໍໄດ້ໃສ່ຄຳວ່າລາວນຳໜ້າ ເພື່ອໃຫ້ຢືນຢັນ ນັ່ງຢັນນອນຢັນວ່າຄືເປັນເພງຂອງຄົນລາວ ເປັນເພງຂອງຄົນລາວ ເປັນເພງຂອງຄົນເຊື້ອຊາດລາວ. ມີເພງຫຍັງແດ່ ດຽວຊິອ່ານສູ່ຟັງ. ເພງສາວລາວກະຕຸກກີ ອັນນີ້ກໍຮູ້ວ່າເປັນດົນຕີບັນເລງເນາະ ສາວຢິກແມ່ບໍ ອີ່ຫຍັງປະມານນີ້ ແຕ່ສະເພາະທີ່ວ່າມີຂຶ້ນວ່າລາວນຳໜ້ານີ້ເດີ້ ລາວກ້າວໜ້າເນາະ ມີເພງລາວກ້າວໜ້າ ມີເພງລາວກະທົບໄມ້ ມີເພງລາວຈະເລີນສີ ລາວສວຍງາມ ລາວສົມເດັດ ລາວສ່ຽງທຽນ ລາວຊົມດົງ ລາວດວງເດືອນ ລາວດຳເນີນຊາຍ ລາວຕໍ່ນົກ. ເຈົ້າຊິເອົາຈັກລາວ?
ເພິ່ນໄດ້ຂຽນໄວ້ນຳໜ້າແລ້ວວ່າແມ່ນເພງລາວ ແມ່ນຄົນລາວແຕ່ງ ເພື່ອຢັ້ງຢັນ ເພື່ອນັ່ງຢັນ ນອນຢັນ ຢືນຢັນວ່າຊິເປັນອະດີດຈົນຮອດປັດຈຸບັນ ແລະ ຈົນຮອດອະນາຄົດ ກໍແມ່ນເພງລາວ. ນີ້ແຫຼະຄືຄວາມສະຫຼາດຂອງນັກແຕ່ງຂອງລາວເຮົາສະໄໝຕະກີ້. ຍັງບໍ່ພໍເນາະ ຍັງມີຫຍັງ ເມື່ອກີ້ນີ້ເວົ້າໄປຮອດລາວດຳເນີນຊາຍ ລາວຕໍ່ນົກ ຍັງມີລາວລ່ອງນ່ານ ລາວລ່ອງນ່ານ ລາວເຈົ້າຊູ້ ແລ້ວກໍມີລາວເຊີງ ບັກຫຼາຍໆລາວ ບັກຫຼາຍໆບົດເພງທີ່ເພິ່ນແຕ່ງເອົາມາໄວ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຢ່າສູ່ຫາວ່າທົ່ວທີບທົ່ວແດນເນາະ.
พอทีนี้พี่น้องชาวไทยไปหาหลักฐานมายืนยัน หน้าหงายเลยทีนี้ ผมไปดูแล้ว ไม่กล้ามาตอบโต้ ไม่กล้ามาเถียงเลย เพราะมีหลักฐานชัดเจนไง ตอนพูดไม่คิด พูดไปก่อน พูดใส่ร้ายไว้ก่อน นั้นค่อยว่ากัน เป็นไงทีนี้ เห็นไหม พลังโลกโซเชียล ถ้าคุณผิด คุณก็ไม่มีหน้าอยู่ในโลกโซเชียล น่าอาย อับอาย ขายขี้หน้า ก็อย่างนี้แหละ พอเขาหาหลักฐานมายืนยัน เงียบกริบ ไม่มีคำตอบโต้ ไม่มีคำชี้แจงอะไรทั้งนั้น ทำไมไม่ชี้แจงเล่าว่าเพลงนี้เป็นเพลงลาว ถ้าคุณมั่นใจขนาดนั้น ไม่ใช่พูดกร่างไปลอยๆ อย่างนั้น ไปชี้แจงหน่อย ไปดูหลักฐาน หลักฐานว่าใครเป็นคนแต่ง พระราชโอรสรัชกาลที่ 5 เป็นคนแต่ง ตั้งแต่นู่น ตั้งแต่ประเทศลาวเรายังไม่มีคำว่าประเทศลาวเลย ยังไม่มีชื่อนี่เลย คุณมีสิทธิ์อะไรมาอ้าง แค่มีคำว่าลาวนำหน้าเป็นเพลงลาวแล้วเหรอ ถ้าพูดอย่างนี้คนทั่วโลกที่เขาแต่งเพลงมีชื่อประเทศไหนนำหน้า ก็เป็นเพลงของประเทศนั้นใช่ไหม ถ้าคุณมีความคิดแบบนี้ โอ้โห คิดได้ยังไง คิดได้แค่นี้ เป็นดีเจได้ไง คิดได้แค่นี้ ผมก็อยากถามคุณจริงๆ นะ เป็นดีเจหรือว่าดีจอกันแน่ คิดได้แค่นี้ พูดอย่างนี้ คนลาวที่เขาเชื่อแบบเดิมๆ เขาก็เชื่อ เชื่อว่าเพลงนี้เป็นเพลงของคนลาว แต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่ ถ้าคุณบอกว่าเป็นเพลงลาวจริงๆ หาหลักฐานมายืนยันหน่อยดิ ว่าเป็นเพลงลาว ไม่ใช่พูดมั่วอย่างนี้ พูดให้เขาด่า พูดให้คนโลกโซเชียลเขาด่า ก็สมควรด่า ด่าไปเลย ผมก็ยังด่าเลย มันเอาสมองส่วนไหนคิด ไปดูหน่อย ไปดู Google หน่อย ไปดูวิกิพีเดีย ไปดูข้อมูลก่อนจะพูด ไม่ใช่พูดแล้วค่อยไปดูข้อมูล ดูข้อเท็จจริงหน่อย ทุกวันนี้โลกมันไปถึงไหนกันแล้ว อยากรู้อะไรรู้หมด ใน Google ในวิกิพีเดีย อะไรก็แล้วแต่ในโลกโซเชียล เข้าไปดูเลย จะได้รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไง อันนี้อะไร เป็นดีเจแท้ๆ ความคิดน่าจะฉลาดหลักแหลม แต่พูดเหมือนเหล็ก เหล็กปัญญาอ่อนด้วย ไม่แปลกหรอก ทำไมประเทศถึงได้แค่นี้ ก็เพราะความคิดมีแค่นี้ไง ไม่ดูข้อมูลที่แท้จริงว่าเป็นยังไง ที่ไปที่มาคืออะไรไม่รู้ พูดไว้ก่อน ใส่ร้ายไว้ก่อน จะเคลม ก็คงจะเป็นเหมือนเขมรแล้วต่อไปถ้ามีความคิดแบบนี้ เห็นไหมเขมรนะ อะไรก็เคลมหมด เป็นของตัวเอง เป็นของตัวเองทั้งหมด แต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่ ของพี่น้องไทย แต่อยากเคลมไง อันนี้ลาวก็เริ่มแล้ว เริ่มเคลมแล้ว มั่วแล้ว ยังเชื่อในประวัติศาสตร์เดิมๆ มีคำว่าดาวนำหน้า ก็เป็นเพลงดาวแล้ว เอาไปกันใหญ่แล้วมึง คิดได้แค่นี้ไง ไปดูหน่อย ไปดูข้อเท็จจริงหน่อยว่าใครเป็นคนแต่ง เขาแต่งนู่น ตั้งแต่ประเทศลาว ยังไม่ได้เป็นประเทศเลย ความหมายเพลงนี้ก็คือเพลงจีบสาวเมื่อก่อน มีความหมายว่าไปหาสาวจนฟ้าสว่างอะไรก็ประมาณนั้นแหละครับ ถ้าผมดูเนื้อเพลง แต่มันไม่เกี่ยวหรอกครับ ข้อเท็จจริงใครแต่งก็ดูอยู่ในโลก Google ในโลกโซเชียล ไปดูหน่อย ไม่ใช่พูดมั่วอย่างนี้ มีความคิดหน่อย ว่าโลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว เขาอยากรู้ข้อมูลเขาก็ไปดูในโลกโซเชียล ไม่ใช่พูดมั่วอย่างนี้ พูดไปลอยๆ ไม่มีหลักฐานว่าเพลงนี้เป็นเพลงของตัวเอง ถ้ามีหลักฐานก็ค่อยว่ากันอีกที อันนี้คุณพูดมั่วเลย คำว่าดาว ดาว ดาว ประเทศลาว ประเทศลาวนำหน้านี่ เป็นเพลงของคุณหมด ดูดิเขาพูด พูดได้ยังไงอย่างนี้ นี่เหรอความคิด ความคิดคนที่ว่าเป็นดีเจ ความคิดที่ว่าคนมีชื่อเสียงในลาว ความคิดมีแค่นี้เหรอ คิดว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มีคำว่าดาวนำหน้าเป็นของลาวทั้งหมด ต่อไปคงเป็นเหมือนเขมรแล้ว ถ้ามีความคิดแบบนี้ เอาไปกันใหญ่เลย สมควรแล้วที่เขาด่า ด่าเลย ผมก็ยังด่าเลย สมองมันเอาส่วนไหนคิด มันน่าจะเป็นดีจอ ไม่ต้องเป็นดีเจหรอกอย่างนี้ ถ้าคนอื่นเขาคิดเหมือนคุณนะ โอ้โห คนที่แต่งเพลง อย่างเช่นว่าเขมรเป็นคนแต่งเพลง มีคำว่าไทยนำหน้า ก็เป็นเพลงของคนไทยสิ เป็นแต่งเพลง ฝรั่งแต่งเพลง มีคำว่าดาวนำหน้า แสดงว่าฝรั่งเอาเพลงดาวไปแต่ง ลิขสิทธิ์นี่ต้องเป็นของคนลาวสิ เพราะว่ามีคำว่าดาวนำหน้าไง ทั่วโลกเขาแต่งเพลง ชื่อประเทศไหนขึ้นนำหน้า แสดงว่าเป็นเพลงของประเทศนั้นใช่ไหม ถ้าคุณคิดแบบนี้ ถ้าโลกที่เขาเจริญ โลกที่เขามีอารยธรรมที่ก้าวหน้า มีการศึกษาที่ดี เขาไม่พูดกันอย่างนี้หรอก คนที่พูดอย่างนี้ก็พวกนั่นแหละ ไม่มีการศึกษา ความคิดล้าหลัง พูดอย่างนี้ ยังดักดานอยู่ความเชื่อแบบเดิมๆ ว่าคำว่าดาวนำหน้าก็คือเพลงดาว หลักฐานไม่มี กูไม่รู้ กูรู้แค่ว่ามีคำว่าดาว ประเทศดาวนำหน้าก็คือของคนลาว ข้อเท็จจริงไม่รู้ กูไม่รู้ แต่ว่าพูดไว้ก่อน สมควรอยู่ สมควรอยู่ที่ทัวร์จะลง สมควรอยู่ที่เขาจะด่า ด่าเลยครับ ผมเข้าใจ จัดไปเลย คนพวกนี้มันไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่มันพูดลงไปนะ ปัญหาอะไรจะตามมา พอมันพูดเสร็จแล้วมันรู้ตัว แต่ก็สายเกินไปซะแล้ว หลายๆ คนคิดอย่างนี้แหละ ก็เลยหลับไปหลายคน เห็นไหม ไอ้คนที่พูดพวกปากดีๆ เนี่ย พูดพูดไป แต่สุดท้ายจำนนด้วยหลักฐาน จำนนด้วยความเป็นจริง เป็นไงทีนี้ เหมือนดีเจคนนี้ไง ตอนพูดไม่คิด แต่ตอนนี้หน้าหงาย อาย อับอายขายขี้หน้า คนลาวส่วนมากก็เห็นอยู่ เขาบอกว่าเราไม่มีหลักฐาน เราจะไปพูดอย่างนั้นไม่ได้ แม้จะมีคำว่าชื่อประเทศลาวนำหน้า แต่เราไม่มีหลักฐาน จะไปพูดมั่วอย่างนั้นไม่ได้ บางคนบอกว่า มันก็บ่งบอกความชัดเจนอยู่ว่าเป็นเพลงลาว เพราะว่ามีคำว่าลาวนำหน้า บางคนนะ คนลาวก็เห็นอยู่ 50-50 นั่นแหละ ผมว่านะ คนลาวอีกส่วนบอกว่าไม่เชื่อ เพราะเราไม่มีหลักฐาน อีกส่วนบอกว่าใช่แน่ๆ เพราะมีคำว่าลาวนำหน้า ไปกันใหญ่เลยทีนี้ ก็ไม่แปลกหรอก ทำไมเขาถึงมองพวกคุณอย่างนั้น ก็พวกคุณคิดอย่างนี้ไง โลกปัจจุบันนี้เขาคุยกันด้วยเหตุและผลและหลักฐานความเป็นจริง ไหน คุณบอกว่าลิขสิทธิ์เป็นของคุณ ไหน เอาหลักฐานมายืนยันหน่อยดิ แล้วทีนี้ปัญหาจะตามมาคืออะไร คือหลายอย่างนะ ผมว่านะ สำหรับความรู้สึกผมนะ ผมว่าหลายอย่างนะ ผมว่าออกมาขอโทษเขาดีกว่า ออกมาขอโทษเจ้าของลิขสิทธิ์เขา คุณพูดไม่ถูก ไม่มีหลักฐาน แต่พี่น้องไทยมีหลักฐานชัดเจนว่าใครเป็นคนแต่ง ล้านเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ไปดูหน่อย วิกิพีเดียนะ ไปดูข้อมูลใครเป็นคนแต่ง ถ้าคุณพูดอย่างนี้ หมิ่นเบื้องสูงนะ ดูหมิ่นเบื้องสูงจริงๆ นะ ถ้าคุณพูดอย่างนี้ เพราะคุณกล่าวหาลอยๆ ไง ว่าเขาเป็นคนเคลมเอาลิขสิทธิ์เพลงของคุณไป แต่ข้อเท็จจริงไม่ใช่ แต่คุณพูดผิดไง พูดไม่รู้ไง ไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าใครเป็นคนแต่ง หรือว่ารู้แค่อยากพูด ไม่รู้ล่ะ แต่ข้อเท็จจริง ออกมาขอโทษเขาดีกว่า ออกมาขอโทษพี่น้องไทยดีกว่า ในสิ่งที่คุณพูดลงไป เอาละท่านผู้ชม ผมจะขอตัวลาไปก่อน ใครมีความคิดความเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ผมบอกได้คำเดียวว่าสุดยอดจริงๆ สุดยอดในความคิดของพวกนี้ ไม่มีความคิด ไม่มีความอ่านที่เป็นข้อเท็จจริงเลย ไปดูก่อน ข้อเท็จจริงคืออะไร ค่อยพูด ไปดูก่อน ถ้าเรามีหลักฐานค่อยพูด ถ้าไม่มีหลักฐานอย่าพูดเลย พูดไป แล้วมันจะสะท้อนกลับเข้าตัวเองอย่างเงี้ย เพราะข้อเท็จจริงไม่ใช่ไง มันก็ย้อนมาหาตัวเองไง ใครมีความคิดความเห็นก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ฝากพี่น้องด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อย ถ้าใครกดให้ขอบคุณครับ ทีนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สบายดีและสวัสดีทุกคน
ເຈົ້າຢູ່ກັບເຂົາເຈົ້າກໍຄົງຊິດີ ແຕ່ໂຕອ້າຍນີ້ຍັງບໍ່ຄິດຊິລືມ ອ້າຍຍັງຄົງຄິດເຖິງເຈົ້າຢູ່ທຸກວັນ
ເຈົ້າຢູ່ທຸກວັນ. ອ້າຍບໍ່ໄດ້ຫວັງໃຫ້ເຈົ້ານັ້ນກັບມາ ແຄ່ຢາກໃຫ້ຮູ້ວ່າອ້າຍຍັງຄິດເຖິງ.